ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาปล่อยน้ำลงบ่อนะครับบ่อที่สูบน้ำปลาเก็บปลาออกแล้ว อ่า เอาปลาออกหมดแล้วครับบัดนี้ก็สิเอาน้ำขึ้นมาเติมใส่บ่อนะครับ อ่า เพื่อจะเอา ปลาคาร์ฟที่พักไว้อยู่ในบ่อข้างบน จาก สิบสามตัวเอ้ยจากสิบสี่ตัวครับยังอยู่สิบสามตัวครับเพราะว่ากระโดดออกจากบ่อครับบ่มีไผเห็น อืม ก็เลยเหลือสิบสามตัวครับปลาคาร์ฟ ตัวใหญ่อยู่ครับ อ่า ก็เสียดายอยู่ครับอ่าตอนนี้ก็เหลืออยู่ สิบสามตัวนะครับแล้วก็ เลยได้เอาน้ำปล่อยลงบ่อนะครับ นี่ครับกำลังเอาน้ำลงครับ นี่ครับ ปล่อยลงอ่า หลายเติบนะครับจั่งสิเอาอั่นปลาคาร์ฟลงได้ครับ ครับ ไหลทอดๆออกมาจากไร่พู้นนะครับ ออกมาจากคลองน้ำครับน้ำมาจากคลอง คลองน้ำ ปล่อยมาเรื่อยๆครับ ปล่อยมาก็ปล่อยมาพู้นล่ะครับ ได้หลายเติบพู้นล่ะครับจั่งสิเอาลงได้ คันน้ำมันน้อยอากาศมันร้อนจั่งซี้ปลามันก็สิบ่ยังนะครับ ปล่อยมานะครับ ปล่อยมาจาก เอ่อคลองน้ำคลองน้ำชลประทานข้างนอก ปล่อยเข้ามาท่อ ท่อนั้น แล้วก็ปล่อยเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ไหลออกไปนี่ครับ ปื๊ด จากนี้ก็ไปอีกหม้องหนึ่ง ก็สิไปบ่อกุ้งหม้องหนึ่งครับนู้นฮะ ตรงนี้ก็พักน้ำไว้นำเลี้ยงปลานำ อ่าปล่อยใส่บ่อกุ้งฝอยนำ นี่ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ครับ ผักผักก้านจองก็ปลูกไว้ครับปลูกไว้กิน เหลือกินก็เอาไว้ขายนำล่ะครับ นี่ครับ ไว้ บ่หลายปานใดครับ ก็ เอา ถ่ายให้เบิ่งไว้ส่ำนี้เนาะครับ ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กับผมแหน่เด้อครับ มักหยังก็เฮ็ด ขอบคุณครับ